ด้วยอานิสงส์นี่แบบอุปถากพระพุทธเจ้าอ่ะ มันก็เป็นเรื่องมันก็เป็นแง่คิดคติสอนใจว่าขนาดสัตว์เดรัจฉานที่มันแบบมันพูดไม่ได้นะแต่มันรู้นะมันรับรู้ได้ถึงจิตใจของมนุษย์นะใครดีกับมันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะ ทำไมหมามันไม่ค่อยกัดเจ้าของล่ะ ยกเว้นบางสายพันธุ์นะ ทำไมมันไม่กัดเจ้าของเพราะมันรู้ว่าเจ้าของมีบุญคุณกับมัน มันพูดไม่ได้แต่มันรู้ได้นะมันรับรู้ได้ถึงความเมตตานะ ถึงความเมตตาถึงความกรุณานะอย่าว่าแต่สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าบางชนิดอ่ะทำไมเขาทำให้มันเชื่องได้อ่ะก็เพราะว่ามันรับรู้ได้ไงว่า มนุษย์มีความเมตตากรุณากับมัน มันไม่ใช่ว่ามีไว้เพื่อให้มึงไปไหว้กันอย่างเดียวไม่ใช่เห็นอะไรก็อยากไหว้ไปหมด อีกหน่อยก็ได้ไหว้หมากันบ้างแล้วทีนี้กูว่า <laughs> เห็นอะไรก็อยากไหว้ไปหมดกูขอไหว้ไว้ก่อน อาจารย์พุทธทาสพูดไว้ดีมากเลย อาจารย์พุทธทาสบอกว่าที่คนมันชอบไสยศาสตร์เพราะว่ามันเหนื่อยน้อย มันก็เลยชอบไสยศาสตร์ ชอบไหว้ชอบขอเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันลงทุนน้อยเหนื่อยน้อย มันไม่ชอบธรรมะเพราะว่าธรรมะมันบอกว่ามึงต้องไปทำเอาเอง มันก็พูดอยู่แล้วธรรมะมึงจะทำปะล่ะ ถ้าทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ธรรมะมันถามอยู่แล้วในตัวมันธรรมะมึงจะธรรมะ ถ้ามึงไม่ทำมึงก็ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เอาโดยเชื่อมันนะธรรมะ ธรรมะธรรมะธรรมะมันก็ถามอยู่แล้วธรรมะ ถ้าทำก็ได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนไม่เอาธรรมะมันเหนื่อยมันต้องลงทุนมันต้องลงแรงคนไม่เอาแต่ถ้าไสยศาสตร์คนเอา เพราะว่ามันเหนื่อยน้อยลงทุนน้อย มันไม่ต้องลงทุนก็คือลงทุนอะไรบางทีอาจจะลงทุนแค่เงินเนี่ยบางคนมันไม่เดือดร้อนนี่ ไสยศาสตร์มันเป็นของไม่เดือดร้อนสำหรับคนรวยนะ อีที่พวกไปทำตามๆกันอ่ะพวกมึงอ่ะเดือดร้อน แต่อีคนที่มันเป็นแกนนำตัวนำที่มันไปมูไปไหว้กันมันไม่เดือดร้อนเพราะว่ามันรวย แล้วบางทีมันรวยมาจากตระกูลมันตระกูลมันรวยอยู่แล้ว พ่อแม่มันหาเงินมาให้เยอะตระกูลมันรวย หรือมันค้าขายใน TikTok ในอะไรมันรวยมันเกิดรวยขึ้นมา มันก็ทำด้วยตัวมันเองนั่นแหละมันใช้แรงมันแต่พอมันรวยปุ๊บโอ้มันไปมูมันอ้างว่ามันมูได้มาจริงๆไม่ใช่หรอกมันเก่งพวกนี้มันเก่ง เก่งขายเก่งการทำการตลาดเก่งการยิง ad เก่งอะไรแต่มันไม่สอนมึงไง เดี๋ยวมึงรวยแบบมันมันไม่สอนมึงหรอก เพราะถ้าสอนแล้วเดี๋ยวมึงรวยแบบมันมันไม่สอนมันก็เลยบอกว่าทำไมถึงรวยอ๋อไปมูมาแล้วมึงก็โง่เชื่อมันไปมูมึงก็ไม่รวยสักทีมันก็รวยอยู่คนเดียว เพราะว่ามันไม่ได้บอกมึงว่าวิธีรวยที่จริงเพราะมันทำอะไรมา แต่มันจะบอกว่าเอ้ยไปมูมาเนี่ยท่านให้มา ท่านให้มา ไปสิไปมูมันก็บอกไปเถอะโง่มึงไปมูเถอะ <laughs> แต่อีคนที่บอกให้คนอื่นไปมูโน่นกลับมาเอาแล้วมันมาแล้วยิงแอดอ้าวได้เวลายิงแอดแล้วมึงเอาไปทำคลิปโปรโมทดิปักตะกร้าทำคอนเทนต์เร็ว เฮ้ยมึงส่งของให้ลูกค้าหรือยังสต็อกเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่มึงต้นทุนเท่าไหร่ เฮ้ยต้องบวกกำไรเท่านี้ไม่งั้นไม่ได้นะ เฮ้ยทำคอนเทนต์มีดราม่าอะไรบ้าง เนี่ย เวลามันขายของจริงๆมันทำงานเป็นเรื่องเป็นราว มันถึงรวย แต่เวลามันบอกคนอื่นมันไม่บอกนี่ใครมันจะบอกเลยเดี๋ยวมึงก็รวยตามเดี๋ยวมึงก็ไม่บอกนะ ฉันมูมา ฉันมูมาจ้ะเธอต้องมูเธอต้องมามู บางคนหนักสุดเลยมึงกูเห็นบางคน หนักสุดเลยคือตอนแรกขายของก่อน หลังๆพอเริ่มคนเริ่มตามเยอะเปลี่ยนตัวเองเป็นเจ้าพ่อเฉยเลยงงมาก เดี๋ยวนี้กลายเป็นอาจารย์ไปแล้วงง จากกระเทยธรรมดาคนหนึ่งที่แบบ ขายของเป็นแม่ค้าออนไลน์ อีดอกเปลี่ยนตัวเองเป็นอาจารย์ เอาเข้าไปค่ะ เปิดตำหนักเลยมึงทีนี้เปิดตำหนักในบ้านเลย ก็เห็นนะอยู่เป็นกระเทยธรรมดาเนี่ยขายของเก่ง เป็นกระเทยมันไม่มีใครกราบไหว้ไงเป็นกระเทยมันไม่มีใครเป็นกระเทยมันไม่มีใครศรัทธาไง เป็นอาจารย์ดีกว่า ทิ้งคาบความเป็นกระเทยแล้วก็ไปเป็นอาจารย์ซะ ทีเนี้ยมึงเนี่ยแค่มึงเปลี่ยนบุคลิกเป็นอาจารย์ทำเป็นท่าเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้พระด้วยปลุกเสกเองเลยมึงมีพลังจิตเอง เดี๋ยวนี้ขั้นนี้แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะฉันไม่ได้ว่าใครนะคะ ดิฉันไม่ได้ว่าใครนะฮะ แรกๆคือยังสมัยก่อนคือเวลาจะปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรยังใช้พระอยู่นะเพื่อแบบสร้างความน่าเชื่อถือไปวัดหน่อยให้หลวงพ่อปลุกให้หลวงพ่อเสกหน่อยมึงเดี๋ยวนี้หนักเลยมึงตั้งตัวเป็นพระเองเลยจ้า ได้พลังจิตมาแล้วอาจารย์ได้พลังจิตมาแล้วอาจารย์จะทำพิธีปลุกเสกให้กับลูกๆทุกคนอาจารย์ได้แผ่พลังจิตไปในวัตถุมงคลแล้วเดี๋ยวอาจารย์ได้จะเปิดตำหนักนะ ลูกๆก็สามารถมารับพลังบุญจากอาจารย์ได้ นะต้องจองก่อนนะ เพราะว่าตำหนักเราไม่ได้เปิดทั่วไปนะต้องจองนะแล้วก็ซื้อวัตถุมงคลกันไป อีอาจารย์นี่รวยเอารวยเอาเลยทีนี้ แต่ก่อนขายครีมขายอาหารเสริมโอ้ยกว่าจะได้แต่ละกล่องแต่โอ้ยาก แต่พอบอกขายวัตถุมงคลเนี่ยรวยเลยไม่ต้องแทบไม่ต้องทำการตลาดเลยมึงทีนี้ คนทะลักกันใหญ่เลยทีนี้ <laughs> <laughs> อ่ะจริงไหม อ่ะจริงไหม อ่ะพูดถูกไหม เถียงมาสิเถียงมาสิเถียงมา มึงเถียงมาสิ <laughs> เถียงมาก็เถียงมาเลยเพราะว่าดิฉันไม่ได้ว่าใคร <laughs> ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร พูดที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่ที่มันเห็นอยู่แต่ของใครไม่รู้จำไม่ได้ผ่านตามานานแล้วไม่รู้ว่าใคร พูดแบบกว้างๆ เท่าที่เห็นมาแล้วแบบเรารู้ แล้วเราก็ได้แต่ยิ้มอยู่คนเดียวในใจแบบเออเอาเถอะเถอะไม่เป็นไร คนไทยมันแบบ คนไทยเป็นโลกที่แบบ ต้องมีที่พึ่งอะต้องมีที่พึ่งก็นั่นแหละ คนจิตอ่อนแอก็จำเป็นจะต้อง ไปหาที่เกาะที่เหนี่ยวก็ว่ากันไป ก็แต่ว่าอย่างที่ดิฉันบอกนะว่า คุณจะไปพึ่งอะไรไปศรัทธาอะไรอ่ะ พึ่งอะไรไปศรัทธาอะไร พึ่งแล้วศรัทธาแล้วดูด้วยเรียนรู้ ไปกับสิ่งที่เราไปบูชาไปศรัทธาด้วยว่า โดยที่สุดท้ายแล้วมันนำไปสู่การที่เรา มีอยู่มีกินที่ดีมากขึ้นจริงๆหรือเปล่า มันทำให้ชีวิตเรามันดีจริงๆไหม ก็ลองสังเกตสังกากันเอาเองนะคะ ไม่ได้ว่าใครนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ เลือกตามความเชื่อของแต่ละคน <laughs> ปั้นกันใหญ่เลยเจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้ว เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้วทุกวันที่ 1กับวันที่16มาแล้วเจ้าแม่มาแล้ว ก่อนหวยออกให้อีกเลขนึง เวลาหวยออกกรีดใหญ่แต่ไปถูกอีกเลขนึง ซื้อไหมซื้อไหม กูจะไปซื้อได้ยังไงมึงบอกอีกเลขนึงแต่เวลาถูกมึงไปถูกอีกเลขนึง มึงบอกกูเลขนึงแล้วมึงไปซื้อเองอีกเลขนึงแล้วกูก็ไม่รู้ว่ามึงถูกจริงหรือเปล่า แต่กูจำได้ว่าที่มึงบอกก่อนหวยออกอ่ะมันไม่ใช่เลขนี้แน่นอน เลขที่มึงบอกก่อนหวยออกอ่ะมันไม่ใช่เลขนี้กูจำได้ แต่กูงงว่าหวยออกมึงมากรีดอะไร มึงมาบอกว่าถูกไหมถูกไหม ถูกไหมถูกไหมมีใครซื้อเหมือนอาจารย์บ้างอ่ะกูจะถูกได้ไงอ่ะ กูจะไปถูกได้ไง ก็มึงบอกอีกเลขนึง มึงไปซื้ออีกเลขนึง ก็ถูกของมึงอยู่คนเดียวอ่ะที่มึงถูกอ่ะ คนอื่นไม่ถูกกับมึง มึงถูกอยู่คนเดียวแน่จริงมึงก็บอกเลขที่ถูกสิ เออ ไม่ว่านะไอ้ที่บอกเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายเนี่ย ไม่มีปัญหานะดิฉันไม่มีปัญหานะแต่ช่วยบอกให้คนเขาถูกกันเยอะๆเถอะถูกทุกงวดยิ่งดี ดิฉันจะไม่มีปัญหาเลยนะคุณจะดังคุณจะอะไรคนจะไปกราบไหว้คุณขอให้มันถูกจริงๆเถอะให้คนถูกจริงเถอะ <laughs> เออ แต่ไม่ใช่ถูกงวดนึงผิด10 งวดอย่างเงี้ยไม่เอา <laughs> อย่างนี้ไปซื้อเอาเองดีกว่าสุ่มเอาเองดีกว่า <laughs> มีค่าพอกัน เออ <laughs> ถูกงวดเดียวไม่ถูก10 งวดเนี่ยไม่เอานะ ซอเล็กขอบคุณค่ะซอเล็กบอกสั่งทุเรียนแล้ว สั่งกับลูกน้องหนูใช่ไหมคะ อันนี้เหรอ อ๋อนี่เนี่ย โอเค9 ถุงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูให้เด็กขายให้